คือด้วยความที่อายุน้อยแล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องรถเลย ฉะนั้นพอแบบเวลา search เขาก็จะมีข้อมูลมีการตรวจสภาพรถมาแล้วระดับหนึ่งทำให้เรามั่นใจเนาะแล้วก็สามารถคำนวณค่างวดได้คร่าวๆอย่างนี้ด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่เลย สวัสดีค่ะ พบเจอกับเซลล์หมูแดงอีกเช่นเคยนะคะ มาเจอกันแบบนี้ก็ต้องส่งมอบนอกสถานที่ค่ะ ขับถึงที่ส่งถึงบ้านนะคะ ปิดการขายเจ้า Ford Ranger XL บวกคันนี้เป็นที่แน่นอนจ้า เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณส้มกันนะคะ ว่าดูรถมือสองจากสชัยยนต์เป็นยังไงบ้าง และของแถมมากน้อยแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะคุณส้มค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บริการของเซลล์หมูแดงเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ ก็ทำให้รู้สึกมั่นใจตั้งแต่การซื้อการพูดคุยจนมาถึงวันรับรถจริงต้องให้มอบให้คุณพ่อเนาะคุณพ่อเป็นคนตรวจรถค่ะ
<laughs>
แต่เบื้องต้นเนี่ยดูก็
ค่ะ
ดูทั่วๆไปโอเค
อ่ะ
ค่ะ
อ่า สมราคาก็คือชอบด้วยแหละ
<laughs> แล้วก็คุณส้มค่ะได้ของแถมอะไรจากรีวิวของสชัยยนต์ไปบ้างคะ
ก็เบื้องต้นจะเป็นเรื่องของงวดใช่ไหมคะฟรี 2งวดก็จะเป็นเรื่องของเรียกรถ
ใช่ อ่า
กรณีเกิดน้ำมันหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำมันหมดนั่นแหละค่ะ
แบตหมด อย่างนี้ก็สามารถเรียกรถไปได้ฉุกเฉินได้
ใช่ใช่ค่ะ
100 กิโลแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มีอะไรอยากฝากพี่น้องๆที่กำลังจะออกรถมือสองบ้างคะ
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าที่มาเจอส.ชัยยนต์ก็คือมาจากเว็บไซต์รถดลใจ จริงๆแนะนำนะคือด้วยความที่อายุน้อยแล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องรถเลย ฉะนั้นพอแบบเวลา search อย่างเงี้ยเขาก็จะมีข้อมูลมีเขาเรียกว่าเป็นไฟล์การตรวจรถใช่ไหมคะตรวจสภาพรถมาแล้วระดับหนึ่งทำให้เรามั่นใจเนาะแล้วก็สามารถคำนวณค่างวดได้คร่าวๆอย่างนี้ด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่เลยค่ะ
แล้วก็จริงๆก็แนะนำส.ชัยยนต์เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะคุณส้มค่ะขอบคุณนะคะค่ะวันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ส่งมอบเป็นที่แน่นอนค่ะอย่างนี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ดูแลดีค่ะ ขอบคุณค่ะ